สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 วันนี้ลงให้รัวๆนะคะ ส่วนตัวสาวดำมีความคิดว่า น่าจะเข้า 3 ตัวบนนะคะ ทำสูตรให้นะคะ จะเป็นเช่นไรบ้างสูตรสาวดำในงวดนี้ ลงให้เฉพาะ 3 ตัวบนนะคะ ในงวดนี้ ไม่มี 2 ตัวนะคะ ในงวดนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ลงให้ชุดนี้พิเศษ เป็นความชอบนะคะ อ่ะ เราก็มาตามกันเลยค่ะแนวทางในงวดนี้ค่ะ 595 056 57 90 96 97 06 07 67 59 50 56 57 90 96 97นะคะ 06 07 67งวดนี้ขอให้ปังๆนะคะ สาวดำคัดเป็นเลขที่ชอบนะคะ ก็ดูว่าจะเข้าไหมในงวดนี้ เน้นที่ 3 ตัวบนนะคะ 06 07 67นะคะ 59 50 56 59 50 56 57 90นะคะ แล้วก็ 96 97 06 07 67นะคะ 5 9 0 6 7 ตัดนะคะ หลัก 7ตัด 6 7 0 7 9 7 5 7 หลัก 6 ตัด 6 7 0 6 9 6 5 6 หลัก 0 ตัด 6 0 7 0 9 0 5 0 หลัก 9 ตัด 5 9 9 0 9 6 9 7 หลัก 5 ตัด 5 9 5 0 5 6 5 7 ตัดออกไปนะคะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งไป ถ้าเราไม่ตัดทิ้งไป มันจะเป็นเบิ้ลทันทีนะคะ ห่วย เป็น มา เขียนเลยนะคะ 7 5 9 7 เราก็จะมา มีไหมศูนย์ในงวดนี้ 0 5 9 6 759 759 9 5 7 5 9 7 705 705 075 507 067 067 670 760 059 059 950 590 6 6 609 609 069 960 6 605 06 065 560ก็จะเป็น 9 907 097 709 7069แล้วก็ 9 9 9 9 9 965 569 659แล้วก็อะไรนะ 5 5 5 576 567 675 765 967 7 6 9 9 7 7 6 9 6 7 9โอเคจ้ะ นี่ตามนี้นะคะ นี่สูตร นี่ค่ะ อันนี้ เน้นไปที่3ตัวบนค่ะ จะเข้าไหมในงวดนี้ ชุดนี้ นะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะในงวดนี้นะคะที่จะออกวันที่16กุมภาพันธ์นี้วันนี้วันที่11ขอทุกท่านโชคดีค่ะ เน้นที่เลข3ตัวบนนะคะ